สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ
ร้อยสี่สิบ ครับ เก้าพันกว่าบาท
วันนี้มีลูกค้าทางไกล
คนยี่ห้อ
เดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แตกต่างที่
มาซื้อเครื่อง ZT หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
กำลังมากกว่า ร้อยสี่สิบสองสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
พัดนะครับ ของคูโบต้าแท้เลยนะครับ
ร้อยสี่สิบครับ
นี่ครับลูกค้าครับ
หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบ
นี่ครับลูกค้า
รุ่นหนึ่งเลย
อ่า
แต่ว่าบ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นคูโบต้า
ใส่อะไรยอด
ZT
เป็นแบบแบบนี้รับประกันหนึ่งปี
หนึ่งห้าห้าพัดนะครับ สิบห้าแรงครับ เครื่องยนต์สิบห้าแรง
โลกยี่ห้อโตคูต้านะฮะ
นี่ครับ ดูอ้อมๆนะครับ รอบๆนี่ครับ
เอามาร้อยสี่สิบบ่แพง
ตาไฟ คูโบต้าแท้
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
นี่ครับลูกค้าครับผม นี่ครับทำการ
ฮัลโหลครับอยู่ที่ฮัลโหล
เติมน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับผม
ถูกแล้วครับ
ช่างของเรากำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ
มื้ออื่นเขาขายห้าหมื่นสามบ่
หามันซ้ำได้จะตัดก็
ห้าหมื่นสามได้สตาร์ทพร้อม จะซื้อไปสิมซื้อได้สตาร์ทมันบ่ค่อย มันบ่ดีซ้ำได้สตาร์ทอันนี้ดิ
มันแพงกว่าตัวนี้เนี่ย
นี่ครับ
แต่ดีบ่ดีก็บ่จักมันก็ใส่
คูโบต้าแท้นะครับ เครื่องนี้ครับ ZT หนึ่งห้าห้าครับ
แต่ว่ากันใส่ อยู่ในเข้ากันดีไปอย่างนึง
นี่ครับลูกค้าของเราจากมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวสักครู่เรามาฟังเสียงกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับผม นี่ครับ
อะไรยัง
น้ำมันดีเซลครับ
น้ำเงินบ่
น้ำเงินน้ำเงิน
มัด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 
คูโบต้า ZT หนึ่งห้าห้านะครับ
มันผลิตเลย
หรือร้อยห้าสิบห้านะครับ
นิดได้ป่ะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาฟังเสียงกันครับ
นี่บ่ลูกพี่ ลองบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า ได้แล้วครับ
นี่ครับลูกค้ากำลังนับเงินนะครับ รับเงินจ่ายกันสดๆเลยนะครับ
เอาดิเอาดิ สิไป
ครับฟังเสียงกันสักครู่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าติดแล้วครับ มาดูตาไฟนะครับ เสียงนิ่มมากเลยครับ เสียงนิ่มแล้วก็แน่นมากครับ นี่ครับรอบเดินเบาครับ นี่ครับลูกค้าครับนับเงินเรียบร้อยครับ จ่ายเงินสดไปเลยครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ